มันสั่นด้วยอ่ะ
Gograph Journey EP นี้เราจะพาทุกคนออกนอกเมืองกวางโจวไป Daytrip กันที่หุบเขา Gulong และก็สะพานกระจกที่เคลมว่าเป็นที่สุดของโลก แวะไปกินอาหาร local กัน บอกเลยว่าถูกปากมาก
อร่อยแต่ไม่ได้ร้อน ร้อนมากเลยนะ
ปิดท้ายกันที่ถ้ำ Dongtian หนึ่งในถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในจีน
โอ้สวย
ถ้าพร้อมกันแล้ว ก่อนออกเดินทาง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามพวกเราด้วยนะ
ลอดถ้ำตรงนี้ต้องรีบนะคะ
พวกเราออกเดินทางกัน เก้าโมงตรงเป๊ะ เพราะว่ามีรถมารอรับก่อนเวลา หลังๆ เนี่ย เราเริ่มรู้เทคนิคการเที่ยวจีนแบบที่ถูกจริตแล้วแล้วนะ รอบนี้ก็เลยจัดทัวร์ค่ะ เป็น private สะดวกสบายมาก ไกด์คือน่ารัก คุยง่าย รถก็สะอาดใหม่ แอร์เย็นเฉียบ แถมไม่มีกลิ่นบุหรี่ใดๆเลย
มิสเตอร์โทบี้นะคะ เป็นไกด์ของเราวันนี้ค่ะ แล้วก็มีคนขับรถมาด้วยอีกหนึ่งท่านนะ คือสะดวกสบายมากเวอร์
เราใช้เวลา สอง ชั่วโมงหน่อยๆ ก็มาที่ Gulong Gorge ที่นี่เนี่ยเป็นหุบเขาแล้วก็จุดชมวิวอลังการที่ใกล้กับกวางโจว แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ สี่ เอ เลยนะ มีหุบเขา ป่า น้ำตก สะพานกระจก แล้วก็กีฬา extreme หลายอย่างเลย
คนเยอะมาก ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินดูไอ้สะพานที่เป็นกระจกที่พื้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบกิจกรรมทางน้ำสามารถเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนได้นะ มันมีกิจกรรมทางน้ำให้เล่นแต่แบบต้องแข่งแย่งกับคนจีนนิดนึง มันมีห้องน้ำมีชุดเปลี่ยน มีล็อกเกอร์ มีครบ แต่คนเยอะมากค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงซัมเมอร์ด้วยอะตั้งแต่ Sep เดือน เจ็ด เดือน แปด เดือน เก้า จะเป็นช่วงซัมเมอร์ของคนจีนก็ต้องมาแข่งแย่งกันนิดนึง แล้ววันนี้วันเสาร์ด้วยนะ เตรียมใจนิดนึงค่ะ
ไกด์ของเราจัดการเรื่องตั๋วให้เรียบร้อย ระหว่างที่พวกเราไปเข้าห้องน้ำตรง Ticket Center นี่แหละ หลังจากที่ได้รับตั๋วเราก็ต้องไปขึ้นรถบัสอีกทีนึงนะ เพื่อที่จะไปตรงจุดน้ำตกจริงๆค่ะ
ตอนนี้คืองงมากค่ะทุกคนว่าเรามาอยู่ใน Jurassic Park หรือว่าเรากำลังจะไปดูไอ้สะพานแก้วตรงนี้นะ กว่าจะเดินผ่านได้นี่ก็ hiking อยู่ แล้วก็เดินผ่านสิงสาราสัตว์ที่เป็นไดโนเสาร์หลายพันหลายแบบมากๆ มีน้ำตกสวยงามค่ะ แต่ว่าอากาศร้อนมากเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมาเนี่ยหมวกต้องพร้อมกันแดด บางคนเอาร่มมาค่ะ หรือว่าแบบพัดลมเอพัดลมไฟฟ้าจะช่วยได้มาก แล้วจริงๆ สาวๆจีนที่นี่คือเขามาเล่นกิจกรรมที่เป็น water sport ตรงนี้ด้วยนะ คือเอาชุดมาเปลี่ยนเลยชุดเล่นนงเล่นน้ำแล้วก็จองกิจกรรมมาค่ะ ห้องน้ำมีพร้อมมีล็อกเกอร์ด้วยนะ สู้ตายมากค่ะ แต่วันนี้เราขอแค่ไปเดินสะพานให้ถึงก่อนเถอะเพราะตอนนี้คือ เฮ้ยเดินมาไกลแล้วว่ายังไม่ถึงนาทีบันไดเยอะมากไปต่อค่ะ
จุดไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยก็คือยอดน้ำตก Nine Waterfalls สูงถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตรเลยนะ รวมถึงสะพานกระจก Skywalk Glass Bridge สะพานกระจกยาวประมาณ สามร้อยยี่สิบเก้า เมตรเลยนะ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มทรงกลมที่สูงเหนือผาเนี่ย เจ็ดสิบสอง เมตร
ไม่ไหวนี่ต้องซื้อน้ำเป็น Honey Water เย็นๆหกหยวน เดี๋ยวลองชิมดูมันแปลกดี เฮ้ย ว้าว กินยังไงอะ ได้ละค่ะ คือแค่เขย่าแหละ หมุนหมุนหมุนจนสุดเลย แล้วไอ้ตรงนี้มันจะหายไป แล้วก็เขย่าอย่างนี้ให้น้ำผึ้งมันขึ้นไปบนนี้แหละ แค่นั้นแหละ อ้าว เปิดไม่ออกอีก พ่อคะ เปิดไม่ออกค่ะ <laughs> อ๋อ นี่มันเป็นแบบนี้ โอเคพอละ
ชิมนะคะ
ดูทำหน้า
เออ น้ำผึ้งมะนาว
Not enough. Still
Honey honey
honey inside.
โอเคแล้ว อร่อยดีค่ะ สดชื่น ในที่สุดค่ะ ก็จะเป็นบันไดเลื่อนอันสุดท้าย ที่จะขึ้นมาแล้วนะ นี่คือเมื่อกี้เดินนี่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งได้อะกว่าจะผ่านสวนสัตว์และซาฟารีและไดโนเสาร์ขึ้นมาน้ำตกด้วยเหงื่อแตกมากค่ะ ร้อน Finally เดี๋ยวจะไปดู Skywalk Sky Bridge สักอย่างที่เป็นกระจก ไปค่ะ มันสั่นด้วยอ่ะ
โอ้มันสั่นผิดปกติ
โมกลัวไหมคะ
ไม่มองข้างล่างอยู่
อ้าว แล้วไหนคนกลัวไปไหนละอ๋อ
นี่ครับคนกลัว
ไหวไหมครับ นักบิน ถึงละค่ะไฮไลท์ของที่นี่ อันนี้ก็คือสะพานกระจกที่เขาเรียกว่า Skywalk Bridge somehow มันจะเห็นน้ำตกข้างล่างเลยนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นที่นี่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบ สี่ เอ ทุกคนต้องมาให้ได้ ครอบคลุมครบทุกอย่างค่ะเมื่อกี้เรามาใช่ปะมีตั้งแต่แบบสวนน้ำเอ่ยเดินเหมือน hiking เลย แล้วก็มีแบบสวนสัตว์นิดๆ คือเป็นแบบ safari park อะไรประมาณนี้แล้วก็เดินสะพานหลายแบบมากจนมาเป็นอันนี้ที่เป็นไฮไลท์ค่ะ แล้วเดี๋ยวขากลับเราจะลงเป็นแบบคลิฟ roller coaster ลงไปจะได้ไม่ต้องเดินเยอะค่ะ แต่อากาศร้อนมาก ใครที่กลัวความสูงก็ควรจะต้องระวังนะคะ แต่ว่าเราไม่มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นค่ะ เขามีรองเท้าให้ก็ไม่ต้องมองแล้วกัน แต่ว่าโอเค ปลอดภัยอยู่นะ ไปค่ะ
พี่เพลิร์นไหวไหมคะพี่เพลิร์น
สบายค่ะ เพียงแค่คุณมีหงไทย
<laughs>
<laughs> คุณจะรอดจากอันนี้ beginner
วิวสวย อีเหี้ยมันทำของไทยตก <laughs> อะไรก็ช่วยไม่ได้แล้วทีนี้
เดี๋ยวจะไปเล่นค่ะ เร็วไปบอกนะ มึงต้องถึงสองนี่นั่งสองคนนะคะ กดกดลงกดลง กดได้กดลงก็คือ speed นะคะ
โอ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
้
อ่ะ เฮ้ยคุณอย่าเบรกดิคุณอย่าเบรกดิ
เอาปล่อยเลยใช่ปะ
เออเออ
โห เสียวๆเลยนะ
ไปเลยมันไม่เร็วขนาดนั้น อู
ไม่ยังไม่ได้กดสุด
้ เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ว้าว โอ้ยเฮ้ยดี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 อันนี้แนะนำเลยค่ะ โอ้ เฮ้ยเจ๋งอยู่นะเจ๋งอยู่นะ
โอ้ วู้ วู้
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
เย้
นั่งสองคนได้นะคะ สนุกมากค่ะทุกคนเมื่อกี้เพิ่งไปเล่นมาเป็นอะไรที่เราว่า a must ว่ะทำให้ไฮไลท์การเดินวันนี้มันหายเหนื่อยน้อยลงค่ะ แนะนำเลยสนุกนั่งกับเพื่อนก็ได้นะ คนหนึงจะได้ถ่ายรูปอีกคนนึงก็จะบังคับไอ้เครื่องเล่นนี่แหละ เด็ด ตอนนี้คือบ่ายกว่าแล้วค่ะ เราเล่นเสร็จแล้วแต่คนเยอะมากทุกคน เรากำลังจะไปกินกลางวัน แต่นี่คือผู้คน ที่เพิ่งมาต่อแถวนะจ๊ะ ทุกคนดีมากนะที่เรามาเร็วนี่คือคนเยอะมาก ดูค่ะ อืมเนื้ออร่อย อืม yummy ที่นี่เขาดังไก่ค่ะ บางคนใช้มือกินเลยนะ ดีมากอ่ะ กัดไม่ออกเลยจะอร่อย รสชาติดีค่ะ
ร้านนี้เป็นร้าน local ที่พวกเราชอบมากค่ะ มีไก่ป่าอบโอ่งคืออร่อยแบบกรอบนอกจุยซี่ข้างใน เนื้อไก่เขาก็คือเด้งดึงมากค่ะ เพราะว่าไก่ที่เนี่ยเลี้ยงในต่างจังหวัด แล้วมันก็เดินเขาเดินป่า ทำให้เขาเนี่ยแข็งแรงมากๆ เราถึงกับต้องใส่ถุงมือและใช้มือกินเลยนะ เมนูที่พวกเราถูกใจก็มีหลายอย่างเลยค่ะ นอกจากไก่อบโอ่งก็จะมีเนื้อผัดน้ำมันหอย แล้วก็ผัดหน่อไม้ แล้วก็ซุปค่ะ ร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะ ไกด์พามากินของเด็ดของดังเขาคือไก่ย่าง เป็นแบบไก่ local เว้ย แล้วมัน healthy มาก คือเนื้อมันนี่แบบแน่นกรุบ เอ็นนี่แบบดึ๋งมาก คือแนะนำเลยทุกคน แล้วก็สั่งผัก แล้วก็มีสั่งเนื้อผัดน้ำมันหอย bamboo shoot นั่นแหละ อร่อยมาก ตรงกันข้ามกับร้านไก่เลย ร้านนี้เป็นร้านรถกาแฟค่ะ เขาจะมาจอดอยู่ตรงข้าม เอาตรงๆว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะ เพราะอยากกินกาแฟจัดๆเลย แต่พอได้ลองชิมเท่านั้นแหละ คืออร่อยเกินเรื่องมาก เจ้าของร้านนี้เนี่ยเขาแอบกระซิบว่าเขามีแฟนเป็นคนไทยด้วยนะ เขาเปิดบริการไม่ทุกวันนะคะ แล้วแต่ดวง ส่วนเมนูไอซ์อเมริกาโน่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า หยวน ถ้ำหิน Dongtian อยู่ไม่ไกลจาก Gulong Gorge ที่นี่เนี่ยก็ได้รับการจัดระดับเป็น เอ สี่ เช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในจีน ภายในเนี่ยก็มีห้องโถงกว้างขวางแล้วก็หินงอกหินย้อย หินของเขาเนี่ยก็มีรูปร่างสวยงาม ราวกับเป็นงานศิลปะจากธรรมชาติเลยค่ะ
ตอนนี้ค่ะเรามาถ้ำแล้ว เดี๋ยวเราจ่ายตังค์ขึ้นเรือมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปลอดถ้ำกันที่นี่ก็เป็นอีก signature หนึ่งที่ต้องมา มันอยู่ใกล้ๆกับเมื่อกี้ที่เราไปเดินสะพานมาด้วยนะ
ไฮไลท์ของที่นี่เราว่าก็อยู่ที่การล่องเรือในถ้ำนี่แหละ น้ำลำคลองสายยาวประมาณ สองร้อย เมตร เราก็จะได้ชมหินงอกหินย้อยสองฝั่งข้างทางค่ะ แล้วก็ลอดช่องเข้าไป เสียดายอย่างเดียวที่การบรรยายเนี่ยมีแต่ภาษาจีน เราก็เลยอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าการล่องเรือเนี่ยไม่ได้รวมในแพ็กเกจนะคะ เราต้องจ่ายเพิ่มคนละประมาณ ยี่สิบ หยวน สรุปก็คือเรามานั่งเรือลอดถ้ำหินไปขึ้นเกาะ แล้วก็ค่อยๆเดินชมธรรมชาติ ลัดเลาะกลับมาที่ถ้ำหินเพื่อถ่ายรูปอีกทีนึงค่ะ ก็เพลิดเพลินดีนะคะ
ตอนนี้ค่ะเราเข้ามาที่ Dongtian เนาะเป็นถ้ำหินค่ะ ซึ่งอันเนี้ยทุกคนจะเห็นว่ามันมีแสงสว่างอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ไกด์บอกค่ะคำว่าต้งแปลว่ารู ซึ่งถ้ำเนี้ยมันเลยมีรูเข้ามา แล้วก็แสงสว่างคือคำว่าเทียน เราก็เลยจะเห็นว่าถ้ำเนี้ยเป็นถ้ำที่มีรูแล้วก็มีแสงสว่างเข้ามาค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวที่แนะนำให้มาเลย เดี๋ยวไปดูกันต่อ ลอดถ้ำตรงนี้ต้องรีบนะคะ
Bye bye ออกแล้วครับ เหนื่อยไหมคะวันนี้พี่เพลิร์น
นิดนึงค่ะ แต่ว่าข้างในโอเคนะ ดีเลยอ่ะชอบ
กิจกรรมสองวันนี้ชอบอะไรมากกว่ากัน ตอนเช้ากับตอนบ่าย
ชอบตอนเช้าค่ะ
มันเป็นอะไรคะ
แม้ว่าจะเหนื่อยโฮก แต่ว่าเป็นเดินอยู่บนสะพานที่เป็นกระจกค่ะ
หุบเขาใช่ปะแล้วก็ไปขึ้นสะพานกระจก
เออ เป็นหุบเขา ใช่ แล้วเขาก็จะพาแบบชอบไดโนเสาร์ค่ะ
เอ่อ
<laughs> ส่วนตัว
ไฮไลท์ชอบตอนไหนคะ
จริงๆชอบตอนลงมากเลย
<laughs> ยังไงยังไง
<laughs> มันเป็นแบบเหมือน roller coaster อะ
เออ
จังหวะที่แบบปล่อยไหลลงมาตอนจังหวะโค้งอะโหสนุกมาก
เด็ดค่ะ
เด็ดมากค่ะ
เป็นไงบ้างคะโมกิจกรรมวันนี้
ชอบค่ะ ใครสายดูแบบซีรีส์จีนนี่น่าจะชอบอ่ะ
เฮ้ย ยังไงอะ
เออ มีทั้งแบบเรือในถ้ำฉากโน้นฉากนี้อย่างเงี้ย
เออชอบกิจกรรมไหนมากกว่า
เป็นเสี่ยวเออร์ลงน้ำชา <laughs>
ว้ายตายละ ตอนเช้ากับตอนบ่ายระหว่างไปดูหุบเขา
ตอนเช้า อ๋อ
ขึ้นสะพานใสกลับมาดูขึ้นเรือเข้าถ้ำ
ชอบแบบนั่งเรือดูวิวอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนแบบเห็นฉากโน้นฉากนี้
อ่าจะได้
อันนั้นตอนเช้ามันก็คึกแหละ ดีแล้วแหละที่ไปตอนเช้าเพราะมันเดินเดินไปเดินมาจริงๆมันก็ขึ้นเป็นร้อยกว่าขั้นอยู่นะเมื่อเช้าอะ
เออ ใช่ อีกอันหนึ่งที่เราประทับใจมากคืออันนี้เป็นทัวร์ค่ะ แล้วเราก็เลยมี private tour นั่งมาคือเขาขับพาเข้าหกที่นั่งสะดวกโคตรสบายโคตรเขาพาไปกินด้วยนะ
อืม สบายโคตร
รวมค่ากินแล้วด้วย ค่าเข้าของทั้งสองสถานที่
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากนั่งเรือ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนิดนึง เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ให้ค่ะ
คิดว่าเหมาะมากเลยสำหรับคนที่เหมือนแบบ schedule ไม่อยากที่จะเร่งอยากถ่ายรูปตรงจุดโน้นจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออจริง มันมีเวลาเป็นของตัวเองมันสะดวกมาก
ใช่ แล้วเขาไม่ว่าเลยนะแบบเราใช้ take time เท่าไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงไป
แต่
ใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะออกไปเที่ยวนอกเมืองกวางโจวดีไหม เราแนะนำเลยค่ะว่า Gulong Gorge กับ Dongtian เนี่ยคือตอบโจทย์นะ ไปอยู่กับธรรมชาติสักหนึ่งวัน แล้วยิ่งไปแบบ private นะ คือที่สุดแห่งความสะดวกสบายค่ะ เราปล่อยจอยได้เลยอะจะมากับเพื่อนหรือมากับครอบครัว ก็ไม่ต้องคอย plan ให้ปวดหัวเลย จะไปยังไงกินที่ไหน เพราะสองที่นี้เนี่ยคือเดินเยอะมาก แล้วก็ใช้เวลาเยอะอยู่พอสมควรเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกกดดันแบบการเที่ยวทัวร์กลุ่มใหญ่เลยนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันคือตามเวลาของเราไม่ต้องรีบร้อนตามคนอื่นเลย ชิลแล้วก็ฟินมาก เอาเป็นว่าได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็ไม่ตีกันแน่นอนค่ะสำหรับใครที่สนใจก็กดลิงก์ที่ description box ได้เลยนะ ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Gograph Journey ของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ